วัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบกองทุนกันครับ แต่กองทุนวันนี้นะครับไม่ใช่ฝั่งเทคโนโลยีที่เปรียบเทียบไปแล้วนะ วันนี้เป็นฝั่งของ Health Care กันบ้างนะครับ Health Care Global Health Care นะครับ หรือว่ากลุ่มของการแพทย์ กลุ่มของการดูแลสุขภาพ Aging Society สังคมผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดใด ๆ นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับ เรารวมมาให้ไว้หมดแล้วนะครับ กองทุนวันนี้นะครับไม่แปลกแต่จริงนะ 21 กองทุนอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่า Health Care ในตลาดบ้านเราเนี่ยมีกองทุนไหนให้เลือกบ้างนะครับ แล้วผมมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาฟิลเตอร์มาดูกันครับว่าอันไหนเป็น top 3 top 5 นะครับที่น่าสนใจนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบน Excel เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือหน้าตาที่ผมทำไว้ให้นะครับ จะเห็นได้ว่ากองทุนมากมายหลากหลายอีกแล้วนะครับ เช่นเคยเลยนะ มีหลากหลายตัวให้น่าสนใจน่าติดตามกันเลยนะครับ ตัวที่ผมคัดมานะครับ ก็จริงๆเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยอยากจะมาอ่านเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาอ่านแบบทีละตัวทีละตัวว่ามันลงทุนอะไรใช่ไหมซึ่งผมมองว่ามันหนึ่งคือมันเสียเวลาเพราะเพื่อนๆสามารถโหลด Excel ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ผมทิ้งไว้ที่ description นะครับ เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งมันจะมีของเทคโนโลยีอยู่แล้วด้วยนะ ของครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปดูได้เลยนะ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยผมเพิ่มมาให้อีก 2 กองด้วยนะครับ มี T Cloud กับ TESG Tech นะครับ แต่ว่าข้อมูลยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ใครจะเอาไปอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปอัปเดตกันเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ลงคลิปมาผมก็ไม่ได้อัปเดตวันที่อัปเดตข้อมูลเลยนะครับอ่ะวันนี้เรามาของ Health Care เนาะอ่ะ Health Care นะครับ กลุ่มหลักๆที่ Health Care เราเห็นเนี่ยขอดูจากนโยบายนะครับ นโยบาย Health Care เนี่ยมีแบบ Digital Health นะครับ คือการใช้พวกเทคโนโลยีมาอยู่เกี่ยวกับ Health Care นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพ แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการจองหมอจองอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Biotechnology นะครับ Bio กับเทคโนโลยีมารวมกันนะครับ ก็เป็นศาสตร์ใหม่ที่พูดถึงกันเยอะนะครับ Pharmacy นะครับ เรื่องของพวกยา เรื่องของ การพวกเภสัชกรรมต่างๆนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มี biopharma อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่า biopharma นี่คืออะไรนะครับ อันนี้ต้องรบกวนของคนที่อยู่ในสายงานที่เป็น ทางการแพทย์ทางด้านนี้แล้วแหละนะครับ ว่า biopharma คืออะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับ มี MedTech นะครับ นี่น่าจะเป็น Medical Tech เนาะผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือน Digital Health หรือเปล่านะครับ อาจจะใกล้เคียงกันนะ แล้วก็กลุ่มของ Service นะครับ กลุ่มของ Service เนี่ยคือกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับ สถานบริการทางพยาบาลต่างๆนะครับ เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เป็นพวกอาจจะเป็นมันมีหลาย tier ด้วยนะ เพราะว่าอย่างในไทยเราก็จะแบ่งว่าเป็นกลุ่มของโรงพยาบาลเอกชน กลุ่มโรงพยาบาลรัฐนะครับ เอกชนก็จะมีอีกว่า tier นี้เป็นต่างชาติล้วน อันนี้เป็นไทยต่างชาติอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ในนี้นะครับ หลังจากนั้นมีอะไรอีกนะครับ ก็ มี Life Science นะครับ อันนี้น่าสนใจ คือการดำรงชีวิตที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการเอาวิทยาศาสตร์มาทำยังไงให้การดำเนินชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงผิวบำรุงสุขภาพอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าดูน่าสนใจดีนะครับ เป็นอะไรที่แบบใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ นี่บางตัวเป็นแบบหุ้นไทยนะครับ มีกรุงเทพนะครับ มีบำรุงราษฎร์แล้วก็มี CHG จุฬานะครับ จุฬาราษฎร์นะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ Retirement Age Population นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในกลุ่มของการแพทย์ แต่เราขอเน้นธีมที่ชื่อว่ากลุ่มผู้เกษียณนะครับ หรือว่าจำนวนของผู้ที่สูงวัยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเน้นธีมแบบนั้นนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ มีแบบ mix นะครับ หลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับ มี equipment อีกอย่างหนึ่งนะครับ equipment เครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มหัวใจนะครับ เครื่องในเรื่องของการปั่นเลือดพลาสมาอะไรเงี้ย อยู่ในนี้นะครับ หรือเครื่องทันตแพทย์ต่างๆ ทันตกรรมเนาะ พวกเครื่องมือหมอทางการผ่าตัดอะไรพวกนี้อยู่ใน equipment เหมือนกันนะครับ นี่คือธีมการลงทุนที่แต่ละกองทุนเนี่ยเขาไปจับกองทุน Master Fund ที่ต่างกันนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยกอง Tech เนี่ยนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีนะ Master Fund นะครับ แต่ผมเพิ่มให้แล้วนะว่ามีการลงทุนอะไรใน Master Fund ไหนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยกองทุนบางกองเนี่ยมันลง Master Fund ตัวเดียวกันนะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยกองเดียวกันทำไมค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันจะเลือกตัวไหนดีนะครับอ่ะวันนี้ Healthcare ก็มีเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าอย่างเงี้ย list เนี่ยนะครับลงในตัว Master Fund ตัวเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอา Master Fund ตัวเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบได้เลยนะว่าเฮ้ยเป็นค่าธรรมเนียมมันเท่ากันหรือเปล่า มันแพงกว่าใครแพงกว่าใครถูกกว่า performance เป็นอย่างไรนะครับ ไปเทียบได้เลยนะ ผมทำเพิ่มมาให้ในเรื่องของ Master Fund นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยขอกันมาเยอะนะครับ โอเค ขออธิบายนิดนึงนะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเป็นวันที่ 19 นะ ไม่ใหม่มากนะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยใครอยากที่จะไปอัปเดตเองได้เลยนะครับ เชิญเลยนะ แต่ผมบอกก่อนเลยว่ากว่าผมจะทำหน้านี้มาเสร็จก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าที่เหนื่อยคือต้องมาเปิดหนังสือชี้ชวนดูค่าธรรมเนียมของทุกตัวนะครับ ดู performance เนี่ยก็ต้องไปเปิดแอปพลิเคชัน Fin ดูของ Finnomena ดูของ Wealth Magic ดูของกองทุนเองด้วยนะครับ บางอันมันไม่มีเนาะ เยอะครับ เยอะมากๆ แล้วก็ดู SD อันนี้ผมก็ต้องไปเปิดบนฟินกับในหนังสือชี้ชวน ดู maximum drawdown อันนี้ก็หายากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากไปอัปเดตเองเนี่ย อัปเดตแล้วบอกผมด้วยนะ ผมจะได้เอาข้อมูลมาใส่นะครับ อ่ะ ทีนี้กองนี้เหมือนเดิมนะครับ แถวนี้นะ คือ SSF หรือ RMF นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวงเล็บไว้ให้ว่ามี RMF นะครับ แบบนี้พร้อมกับชื่อกองทุนที่เป็น RMF เหมือนเดิมนะครับ เทคโนโลยีครั้งที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวไว้จะทำให้นะครับ แต่ Health Care ตอนนี้ผมใส่ให้แล้วนะว่าอย่าง BCARE ก็จะเป็น BCARE RMF นะครับเผื่อบางคนที่สงสัยว่าเฮ้ย BCARE ตัว RMF เนี่ยชื่ออะไรนะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เพราะบางตัวชื่อมันไม่เหมือนกันอย่างนี้ KG Health กับ KGH RMF ชื่อมันไม่ใกล้เคียงกันนะครับ บางทีเนี่ยมันจะสับสนว่าเฮ้ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะ โอเค ทีนี้เรามาในเรื่องของธีมกันดีกว่าว่าเราจะคัดยังไงนะครับ เอาเรื่องของกลุ่มของ นโยบายก่อนละกันนะครับ ถ้านโยบายในกลุ่มเดียวกันเนี่ย อย่างเช่นอันนี้ครับ Bio Pharma Medtech แล้วก็ตัว Service นะครับ มันคือของ Wellington จริงๆ อันนี้ก็ Wellington นะ แต่ว่ามีการผสมกองทุนอื่นๆนะครับ จะมี 2 ตัวก็คือของ BCARE กับของ TGH Star P นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งผลตอบแทน BCARE ดีกว่านะครับ นี่ 2 อันนี้ดูแล้ว BCARE ดีกว่านะครับ ใน year to date นะ แต่พอไปดู performance สัก5 ปีเป็นไง ยังดีกว่านะครับ performance ตรงนี้นะครับ 3 ปี 5 ปีเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้น BCARE นี่ถือว่าใช้ได้กว่าเยอะนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกนะ ทีนี้ในเรื่องของกลุ่มของนี่นะครับ UOBAM นะครับ 2 ตัวนี้ลงใน Master Fund ตัวเดียวกันนะครับ แต่ผลตอบแทนไม่เท่ากัน เพราะตัวหนึ่งมีการ hedge ค่าเงิน ตัวหนึ่งอาจจะไม่มีนะครับ อ่ะ ต่างกันประมาณนี้นะครับ ดูใน 5 ปีต่างกันไม่มากนะครับ ก็เอาไปเลือกกันได้เนาะ แล้วก็กลุ่มเดียวกันที่เมื่อกี้ผมบอกเป็นกลุ่มของ Life Science นะครับ กลุ่มนี้นะครับลงทุนใน Master Fund ตัวเดียวกันด้วยนะครับ แต่มีกองที่มีปันผลและไม่มีนะครับ ค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันนะ 1.56 1.66 1.8 1.4 Front End ก็มี 1.5 1 1.6 1 นะครับ ก็เอาไปเลือกดูแล้วกันนะครับ ใครถูกใจอันไหนนะ ผมไม่ชี้นำแล้วกันนะครับ ดูแล้วเป็นไง นี่ของค่าย KT Healthcare นะครับ กับภัทร GHC เนี่ย ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทำไม performance 3 ปีไม่ใกล้กันนะครับทำไมถึงไม่ใกล้กัน เพราะว่าเขาอาจจะเริ่มกองทุนไม่เท่ากันก็ได้นะครับ อย่าไปลืมนะว่าไอ้ตรงนี้มัน year to date แปลว่ามันสตาร์ทวันที่ 1 มกราเท่ากัน แต่ว่ากองทุนตรงนี้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ จัดตั้งเนาะมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูต้องดูดีๆเนาะว่าตัวไหนน่าที่จะเชื่อถือกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูเฉพาะไอ้ตัวค่าตรงนี้นะ ก็ต้องดู year to date ด้วยนะครับ ถ้า year to date มันออกมาใกล้กันเนี่ย ให้อนุมานไว้เลยว่าตรงนี้มันเริ่มต้นไม่เท่ากันนะครับ แต่อย่างเงี้ย3 เดือน 6 เดือนก็ไม่เท่ากันนะ ก็มีความแปลกๆอยู่นะ ว่าฝั่งนี้ดูเหมือนจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีปันผลด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ยังมีของ SCB กับของ T นะครับ ตัว T Healthcare นะครับ ก็มาดูละค่าธรรมเนียมก็ 1.8 1.4 ของ SCB นี่เหมือนจะแพงนะครับ ค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าดูแบบ 1 ปีอย่างเงี้ยผลตอบแทนหายไปประมาณ 6%เลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้รู้ว่า Master Fund ตัวเดียวกันเนี่ยมีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับ มีอะไรอีก JP Morgan กลุ่มนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ค่าธรรมเนียมก็มี 1 1.5 1 1.5 1.1 1.5 ใกล้เคียงกันครับทั้งหมดนี้ แต่ performance ไม่ใกล้เคียงกันครับ มี 13% เนี่ยอยู่ 3 ตัว แล้วก็มีของ KF ที่เป็นตัว hedging นะครับ มีการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ย ตัวนี้ได้น้อยกว่านะครับ เพราะว่าค่าเงินช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นต่อก็ได้ การไปป้องกันอาจจะเป็นการขาดทุนโดยใช้เหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ งั้นเราก็ต้องเลือก 3 ตัวนี้สิใช่ไหมพอเลือก 3 ตัวเสร็จก็มาดูต่อ เอ้ยเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปเลือกได้ ทีนี้พอบอก 3 ตัวนี้เราต้องการที่เป็น RMF ด้วย เหลือ 2 ตัวเลือกครับ RMF ของทางกรุงศรี RMF ของทางกสิกรนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปดูต่อว่าเอาตัวไหนนะครับ เนี่ยหลักการใช้ตารางที่ผมทำให้นะครับอ่ะทีนี้ไม่เอาละนโยบายนะครับ นโยบายตรงนี้มันธรรมดานะครับ ทุกคนดูก็รู้นะ เอาฟิลเตอร์เฉพาะ RMF ก่อนนะครับ เอา blank ออก เพราะฉะนั้น RMF เราจะมีทั้งหมดอยู่8ตัวนะครับ 8 ตัวเสร็จผมก็เอา performance เอาเป็นแบบ 1 ปีแล้วกันนะครับ 1 ปีจากมากไปน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 1 ปีจากมากไปน้อยนะ ถ้าใครสนใจที่จะเป็น RMF นะครับ BCARE win เป็นที่ 1 เลยครับ 1 ปีเนี่ย 23.75% นะครับ KF Health -A ตามมาอยู่ที่ 23.25 2 ตัวนี้ใกล้เคียงกันครับ เรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ตัว BCARE 1.28 และมี Back End Fee นะครับ ส่วนถ้าเป็น KF Health นะครับ จะเป็น 1%แล้วเป็น Front End Fee 1.5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว BCARE อาจจะเหมาะสมกว่าในการ DCA ถูกไหม เพราะว่าเราสะสมเยอะ แต่เราขายน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขายเราจะโดนชาร์จ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่า win นะครับสำหรับคนที่จะ DCA เพราะว่าถามว่าการมี Front End Fee เยอะๆเนี่ยมันไปมีผลกับ DCA ยังไงนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ คือถ้าเราใช้จำนวนเงินเท่ากันสมมติ10,000นะครับ จะซื้อกองทุนที่มี Front End หรือไม่มี Front End เนี่ยนะครับ คือถ้าสมมติมันมี Front End นะ ซื้อ 1 ก้อนก้อนละ 10,000เนี่ย กับการแบ่งไม้เป็น 2,500 4 ไม้เนี่ย ถ้าเกิดจำนวนเงินเท่ากัน เราก็โดนชาร์จที่ 1.5%เท่ากัน ก็คืออยู่ที่ 150 บาทนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไร การ DCA นะครับ มันคือการเอาค่าธรรมเนียมที่เป็น Front End Fee เนี่ยไปคิดอยู่ใน NAV สมมติ NAV มันคือ 10 บาท ถ้ามันมี Front End Fee 1%นะ สมมุตินะ 1% 10 บาทตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกขยับขึ้นครับ เราจะซื้อแพงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนึกภาพตามนะ เราซื้อ 4 ครั้งนะครับ แต่ทุกไม้เราถือว่าซื้อแพง ซื้อแพง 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 กรณีที่มันจะขึ้นได้เนี่ย มันก็เหมือนกับต้องมาชนะ front end fee เนี่ยไม้ที่ 1 ชนะ front end fee ไม้ที่ 2 ชนะ front end fee ไม้ที่ 3 ชนะ front end fee ไม้ที่ 4 กลายเป็นว่าการ DCA แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยตัวกองทุนของเราเนี่ยขึ้นช้านะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะมาบวกในพอร์ตเนี่ยมันจะช้า เพราะมันต้องค่อยๆชนะตัว front end fee ไปเรื่อยนะครับ กลับกันเรามี NAV ซื้อที่ 10 บาทเหมือนกัน ไม้เดียว 10,000 บาท โดนค่าธรรมเนียม 150 บาทเท่ากันนะครับพอมันบวกมาตรงนี้บวกมาแล้วใช่ไหมพอบวกมาเสร็จเราต้องการแค่ไม้เดียวที่จะผ่านมันไปได้นะครับ แล้วมันผ่านเนี่ยเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันต้องการแค่อย่างตัวเนี้ย BCARE ไม่มี แต่ว่าตัว KF Health เนี่ยต้องการแค่ 1%เท่านั้นเอง 1.5%เท่าที 1.5%เท่านั้นเอง เมื่อมันข้ามผ่าน 1.5%ไปที่เหลือคือกำไร กลับไปใหม่ DCA ผ่านไม้แรกที่ 1.5% แล้ว ไปเจอไม้ที่ 2 ต้องผ่านอีก 1.5% นะครับ นั่นคือที่มาว่าทำไมการมี front end fee มันทำให้การ DCA เนี่ย มันโตช้านะครับ แต่ถามว่าโดนค่าธรรมเนียมเท่ากันไหมเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจแบบนี้นะว่าเฮ้ยมันกองทุนมันจะโตช้ากว่า เพราะว่าเราไป DCA ในกองที่มี front end fee ค่อนข้างเยอะ มันต้องชนะทุกไม้มันถึงจะโตได้นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่ win นะ ผมมองว่า 3 ตัวแรกเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย19 16 14 14 หนีไปไกลนะครับ ตัวนี้ยังเลี้ยงอยู่ที่ 20%กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ BCARE KF Health A KG Health นะครับ 3 ตัวนะสำหรับ RMF นะครับ แล้วก็ในมุมของ 3 ปีจริงๆ อันนี้ดูดีกว่านะครับ ของกสิกรดูดีกว่าด้วยซ้ำแต่พอ 5 ปีของ BCARE ดีกว่านะครับ ก็อันนี้ลองเอาไปเลือกกันดูครับ ไม่ชี้นำแล้วกันว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่บุคคลเนาะว่าชอบแบบไหนนะครับอ่ะไม่เอาละเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะครับ ไม่เอาตรงนี้ละ เอา กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์อ๋อกลยุทธ์ไม่ได้ เพราะกลยุทธ์เป็น active management ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องหาเลยนะ passive นะครับ กองนี้ไม่มีนะครับอ่ะเอาแบบปันผลก่อนละกันนะครับ ปันผลมีตัวเลือกให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ขอเรียงตามอะไรดี ก็เอาเรียงตามperformance 1 ปีแล้วกันนะครับ เป็น largest to small นะครับ เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็น KG Health H นะครับ วงเล็บ UH อันนี้ของทางกสิกรนะครับ มันมีอยู่ 2 ตัวตรงนี้นะครับ นี่ G Health H กับ G Health H วงเล็บ UH นะครับ ตัวนี้เข้าใจว่ามันคือ unhedged นะครับ คือไม่มีการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลื่อมกันอยู่แค่นิดเดียวครับนะเหลื่อมกันนิดเดียว ผลตอบแทน 1 ปี 24.49 22.98โอ้ยตัวนี้เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันสิ เพราะอะไร เพราะว่า กองทุนเป็นกองทุนmaster fund ตัวเดียวกันนะครับ ค่าธรรมเนียมใกล้เคียงกันนะครับ ก็เท่ากันนะครับอ่ะทีนี้ลงมาข้างล่างมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือของภัทร GHC นะครับ เป็น master fund คนละตัว แต่อันนี้เน้นคนละกลุ่มด้วยนะ อันนี้กลุ่ม medicine กลุ่มยา อันนี้กลุ่มหลากหลาย อันนี้กลุ่ม life science นะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกเอ้ยอยากชอบ life science แล้วก็มีปันผลนะครับ แล้วผลตอบแทนดีๆ ก็อาจจะเป็นของภัทรก็ได้นะครับ ก็เอาอย่างนี้ฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับ ผมทำฟิลเตอร์ไว้ให้หมดแล้วง่ายมากนะครับในการใช้งานเนาะ อ่ะไม่เอาละปันผลนะครับ กลุ่มปันผลบอกว่าไม่เอา เราเป็นสายเติบโตเราไม่เอาปันผลนะครับ ก็เลือกตรงนี้ปันผลเป็น no นะครับ อ่ะนี่ก็เรียงให้นะครับ performance largest to smallest นะครับ ก็คือโตสุดเป็นเล็กสุดนะครับอ่ะกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง อุ้ยดีสุดเลย TGH Digi นะครับ คือ Digital Health นะครับ อ๋อสองตัวนี้เป็นค่ายเดียวกันนะครับ ASP-IHEALTH กับตัว T Digi นะครับ ผลตอบแทนออกมา 1 ปีหู38.18%กับ 36%นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เนื่องจากไม่มีปันผลด้วย มันทำให้การเติบโตนั้นมันการทบต้นเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่น่าสนใจ แต่ทีนี้พอมาดูกันครับสองอันนี้ ความผันผวนของตัวแรกเยอะกว่านะ แล้วก็ในเรื่องของ maximum drawdown ตัวแรกก็เยอะกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยงั้น safe safe ดิ ASP ก็ได้นะครับ ASP มันได้ผลตอบแทนต่างกันแค่ 2%แต่ว่าความผันผวนก็น้อยกว่า maximum drawdown ก็น้อยกว่าเฮ้ยเหลือบมาดูหน่อยอู้ค่าธรรมเนียม 2 เท่าเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมของ ASP นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแพงนะครับ 1.27 กับ Front End Fee 1 กับ 2.94 นะครับ อันนี้ 2 อันรวมกันยังไม่ถึงอันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผมผมก็เลือกตัวแรกนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมถูกกว่า ผลตอบแทนก็ดีกว่า ยอมรับความผันผวนให้มันมากขึ้นนิดหนึ่งก็ลงทุนให้นานหน่อยนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับการที่มาฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับอ่ะถัดไป ตัวที่4ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะครับ ที่มันยังอยู่ในช่วงของ 20อ่ะ3ตัวตรงนี้นะครับ ก็เป็น BCARE KF-HEALTH แล้วก็มี UOB SHC เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ UOB กับตัวนี้ UOB ค่าธรรมเนียมก็อาจจะแพงหน่อย 1.85%นะครับอ่ะฟิลเตอร์นี้พอละไม่เอาละปันผลไม่ปันผลนะครับ เอาทั้งหมดมา ทีนี้อะไรต่อดีนะครับ เราก็บอกว่าเอ้ยอยากดูค่าธรรมเนียมที่มันถูกๆหน่อยนะครับ ผมก็จะฟิลเตอร์ให้ อันนี้ก็เคลียร์ฟิลเตอร์ทิ้งเนาะไม่เอาละนะครับอ่ะมา ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุด นี่ครับ มีอยู่เท่านี้ 2 ตัวนี้ถูกที่สุด ถูกยังไงนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมรายปีเป็น 1%นะครับ มี front end fee 1.5 นะครับ performance ก็ไม่เลวนะ 1 ปีที่ผ่านมาก็ 23% 22%นะครับ ทีนี้ลงมาดูข้างล่างหน่อย มันจะมีบางตัวที่มันไม่มี front end นะครับ ก็อย่างนี้ TGHRMF ตัวนี้ขอเน้นย้ำนะ เป็น RMF อย่างเดียวนะครับ มันไม่มีกองทุนที่ไม่ใช่ RMF นะครับ ตัวเนี้ยมันเลยถูกครับ เพราะมันไม่มี front end fee back end fee ด้วยตามนโยบายของ RMF นะครับ ที่มันจะไม่มีอยู่แล้ว 1.42 เน็ตๆไปเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับใครจะ RMF แต่ผลตอบแทนเอ้าไม่ดีซะงั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ แล้วแต่เลยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องเลือกนะครับ มันต้องเลือกให้ดี เพราะว่ากองทุนมันมีเยอะแยะนะครับอ่ะมีอะไรอีกตัวที่ถูกๆไม่มีนะครับ ตัวที่แพงที่สุดเป็นของวันนะครับวันขีด Hospital เป็นหุ้นไทยด้วยนะ แต่ค่าธรรมเนียม 3.78 แล้ว Front End Fee อีก1นะครับ Performance ติดลบ 11 นะครับ ไม่ได้ดีเลยนะ โอเค ไปจบนะครับ วิธีการดูอย่างนี้ ทีนี้ performance year to date กันบ้างมา year to date นะครับ อ่ะ เอาใหม่ต้องกดตรงนี้ year to date เสร็จแล้ว largest to smallest นะครับ มากสุดถึงน้อยสุดนะครับ TGH Digi มาเป็นอันดับ1นะครับ ก็สุดยอดนะครับ ดีมาตลอด ASP K นะครับ KF K อีกนะครับ ก็เอางี้นะ year to date เนี่ยผมว่าสวยๆนะมี2ตัวนี่แหละ แค่ 2 ตัวเท่านั้นแหละที่มันสวยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพอรับได้นะครับ แต่ไม่ได้สวยเท่ากับตัวข้างบนแล้วนะครับ แล้วดูดิ ตัวอื่นมันจะไม่น่าสนใจยังไงเนี่ย 4%ติดลบจนถึง 7%ถ้าเทียบกับ 33%ใช่ไหมทีนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะแค่ year to date หรือเปล่า เราก็มาดูต่อว่าเฮ้ยนี่ไง 3 เดือนเนี่ยนี่ 31 นี่ 28 ตัวอื่นเขายังไม่ถึง 20%กันเลย ตัวนี้ 28 24 ตัวอื่นก็ยังไม่ถึง 20%กันเลย เฮ้ยสรุปยังไงดีนะครับ ผมก็ว่า 2 ตัวนี้ กอง Master Fund เขาเก่งนะครับของอะไรเนี่ยซูซี่นะครับก็อาจจะเก่งนะครับเราก็อาจจะต้องมองอย่างนั้นว่าเฮ้ยสองตัวนี้น่าสนใจนะครับในช่วงนี้สองตัวนี้อาจจะมาแบบ top form น่าสนใจก็ได้นะแล้วก็แต่ว่ามันเป็นกองใหม่หรือเปล่าเพราะว่า3ปี5ปีมันไม่เคยมีแบบให้เราดูเลยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะตรงนี้นะเพราะว่า3ปีอาจจะแย่ก็ได้นะครับอ่ะโอเคต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะที่ผมจะฟิลเตอร์ให้ดูก็คือ maximum drawdown นะครับเราก็เอา largest to smallest นะครับเราก็เห็นตัวที่มันติดลบน้อยที่สุดไปจนถึงมากที่สุดนะครับก็จะเป็นของทาง MS Healthcare นะครับตัวนี้ก็ลบ 20% นะครับเทียบกับสูงที่สุดลบ 39 เฮ้ยต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะลบ 20 กับลบ 40 นี่ใจเราต่างกันเยอะนะครับก็อ่ะเนี่ยแหละเรียงตามนี้ครับ 3-4 อันดับแรกนะประมาณนี้นี่4อันดับแรกที่มันไม่เกิน 25 ก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็น MS เป็น KG Health นะครับแล้วก็เป็น KF Health ผมว่า KF Health เนี่ยตัวนี้ก็ดูแบบมาตรฐานดีนะครับตัว SP เนี่ยจริงๆติดอยู่ในชาร์ตที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ค่าธรรมเนียมแพงไปหน่อยนะก็ยังมีหลายตัวที่เพื่อนๆสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เนี่ยเอามาฟิลเตอร์เอามาดูอะไรแบบนี้กันได้นะครับแล้วก็ ผมรบกวนหน่อยใครที่อัปเดตพวกนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย เซฟเป็น Google Drive ก็ได้นะครับหรือจะส่งไฟล์เป็น Excel เนี่ยเข้ามาที่เพจของ Diary การเงินนะครับ Facebook นะ Diary การเงินหน่อยก็ได้ครับถือว่าช่วยผมอัปเดตข้อมูลแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาอัปเดตแบบบ่อยๆนะครับคือทำคลิปนึงเนี่ยใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าต้องเก็บข้อมูลเยอะใช่ไหมแต่เพื่อนๆน่ะหลังจากนี้มันจะง่ายแล้วเพราะว่ามันก็มีแค่ค่าไอ้ตัว performance ใช่ไหมที่ว่ามันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับแต่ว่าพวกนี้มันไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกนะครับก็ ถ้าใครที่อัปเดตข้อมูลก็ฝากแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะได้ เอามาอัปเดตให้แล้วผมจะให้เครดิตด้วยนะครับผมจะบอกเลยว่าใครเป็นคนที่ช่วยอัปเดตข้อมูลให้นะครับทีนี้ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับ spoil เลยนะ นี่คือกองทุนที่จะทำต่อไปนะคือในส่วนของ property กับ REIT นะครับซึ่ง property กับ REIT ผมให้ดู list ครับ49 ตัวครับ <laughs> เยอะมากๆที่ผมยังไม่ได้ทำนะ49 ตัวครับเยอะมากๆจริงๆนะก็ไว้เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเราเป็นตัวของ property fund แล้วก็เป็นของ REIT นะครับก็คลิปนี้จบด้วย Health Care หน้านี้นะสามารถดาวน์โหลดExcel เข้าไปฟิลเตอร์ไปทำอะไรกันได้ใต้ description เลยนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูกันด้วยนะครับเพราะว่าผมว่าผมตั้งใจทำมากเลยนะในซีรีส์เปรียบเทียบตรงนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยรอรีวิวกองทุนเยอะผมรู้แล้วผมก็รีวิวได้แค่อาทิตย์ละ3ครั้ง2ครั้ง4ครั้งใช่ไหมมันน้อยครับแล้วมันจะไม่ทันเพื่อนๆผมเลยทำอันนี้มาเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ฟิลเตอร์ก่อนเจออันนี้เสร็จปุ๊บค่อยไปดูหนังสือชี้ชวนมันจะได้เร็วขึ้นแล้วจะได้เริ่มลงทุนเลยไม่ต้องรอกันไปรอกันมานะครับโอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตั้งใจทำมากนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางจริงๆนะมันเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับหากมีคอมเมนต์อะไรนะครับหรือมีความคิดเห็นอยากจะดูคอนเทนต์แบบไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมหยิบยกขึ้นมาลองรีวิวดูครับหน้าไหนที่ผมทำได้ผมจะทำให้นะครับเพื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ